โอเค ก็เดี๋ยวผมขออธิบายในส่วนของตู้ GACHA ตู้ 3 ให้ฟังนิดนึง เพราะว่าบางคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับ ตู้ 3 เนี่ยมันถ้าให้คิดง่ายๆ มันเหมือนตู้อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์สวมใส่ตัวละคร คราวนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมี ให้เลือกแบบ5 banner ใช่ปะ5 banner นี้เนี่ยมันคือบ่งบอกถึงสังกัดของตัวละครนะครับ อย่างอันนี้เป็นสังกัดของฝั่งพวกโอลิมปัส อันนี้ก็จะเป็นเหมือนฝั่งอียิปต์ อันนี้ก็ฝั่งแบบซากุระฝั่งแบบญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็ฝั่งแบบโอดินฝั่งแบบ นอร์ทอ่ะฝั่งนอร์ทเป็นอิกดาซิลนะครับ พวกนี้มันก็คือจะบอกว่าเราอยากได้ key อยากได้อุปกรณ์เฉพาะตัวของตัวละครสายไหน ยกตัวอย่างเช่นผมมีอาชูล่าอยู่ใช่ปะอาชูล่าอยู่ฝั่งนี้ ผมก็เลือกการ์ดของฝั่งนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนตู้ให้ คราวนี้พอเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องกด GACHA เพื่อให้ได้ ตัวละครตัวนี้มานะครับ มันจะออกมาเป็นตัวแบบนี้เลย มันจะได้เป็นการ์ดแบบนี้ แล้วคราวนี้เราก็เอาการ์ดเนี้ยไปแลกในร้านค้านะครับ เนี่ยมันจะกดดูได้ เห็นปะเนี่ยมันจะมีกดตรงนี้ Awaken Form ว่าไอ้การ์ดใบนี้เอาไปแลกเป็นการ์ดของใครได้บ้างนะครับ เนี่ยมันก็จะมีให้เลือก3ใบ ก็เลือกเอาว่าอยากแลกของการ์ดใบไหนนะครับ มันแลกได้เลยนะ ได้แลกได้1ใบนะครับ เหมือน มันเป็นบัตรแบบบัตรเลือกอะบัตรเลือกการ์ด ตัวละบัตรเลือกอาวุธเฉพาะตัวของตัวละครในสังกัดนั้นนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณเปลี่ยนสังกัด ไปเปลี่ยนสังกัดเป็นสายนี้นะครับ มันก็ จะเข้ามาดูเนี่ย มันก็จะมีการ์ดของสายนี้ให้ดูว่า มีใบไหนบ้างนะครับ อย่างซูกุโยมิก็ใบนี้ใช่ป่ะ ก็จะมีคำอธิบายบอกว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ คราวนี้เรื่องการนับการันตีเนี่ยของตู้นี้มันจะอยู่ที่ 70 หมุน rate มันจะอยู่ที่ 1.6% เหมือนกันนะครับ คราวนี้ไอตัว เวลามันนับยอดกดเนี่ย สมมุติว่าคุณกดตู้นี้ไป 10 หมุนแล้วนะครับ แล้วคุณเปลี่ยนตู้อ่ะ เปลี่ยนตู้มากดตู้นี้แทน อย่างเงี้ย ไอยอดที่คุณกดไปอ่ะมันจะนับต่อด้วยนะครับ มันจะนับไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะกดแล้วได้5ดาวอ่ะ มันจะทำงานแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถเปลี่ยนตู้ได้อิสระเลย ถ้าสมมุติกดไปแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ออกว่ะ เปลี่ยนตู้นี้ไปกดของตัวละครตัวอื่นแทนอะไรเงี้ย ก็สามารถทำได้นะครับ จนกว่ามันจะออกตัว5ดาวตัวแรกอ่ะ แล้วมันก็จะ reset จำนวนการันตีให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการทำงานของตู้ GACHA ตู้3นะครับ ตู้นี้จะเป็นแบบนี้ตลอดไม่เปลี่ยนแปลง ไม่มีแบบ rate up ไม่มีอะไรนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติมีตัวละครตัวใหม่ตัวไหนออกมาเนี่ย คุณก็มาเปลี่ยนเอานะครับ ว่าอยากได้ของสายไหน แล้วก็มากดเอา มากดมาสุ่มเอา มันอยู่ถาวรนะครับ แล้วการ์ดที่มีให้แลกในตู้เนี้ยก็อยู่ถาวรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติใครได้สุคุโยมิมาแล้วแล้วแบบเพชรไม่พอมากดตู้ key ใช่ไหมไม่ต้องกังวลนะครับ คุณรอให้มีเพชรพอแล้วค่อยมากดทีหลังก็ได้ เพราะว่าการ์ดของซูกุโยมิเนี่ยมันอยู่ถาวรอยู่ตลอดเวลานะครับ มันมาหาเมื่อไหร่ก็ได้ไอตู้เนี้ยไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องรีบนะครับ อยู่เรื่อยๆ